ส่องโปรไฟล์ปรีดิ์อัญ ชนกภร นักขี่ม้าสาวสวย เตรียมลุยปารีสเกม นักขี่ม้าสาวครับ ปรีดิ์อัญ ชนกภร การุณยธัช สร้างประวัติศาสตร์วงการขี่ม้าไทย เป็นนักกีฬากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางคนแรก ที่คว้าตั๋วลุยมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมส์ได้สำเร็จ หลังสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติ ประกาศผลการ qualify อย่างเป็นทางการตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ปรีดิ์อัญก็เคยสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการขี่ม้าไทย โดยการ qualify ไปแข่งขันในรายการขี่ม้าเวิลด์เกมได้เป็นคนแรกในปี สองพันสิบแปด ที่สหรัฐอเมริกา และจากการคว้าตั๋วไปแข่งโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบสี่ ส่งผลให้เธอเป็นนักกีฬาไทยคนที่ สิบหก ที่ qualify ไปปารีสเกม สำหรับปรีดิ์อัญปัจจุบันครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีชื่อเรียกในต่างประเทศว่า Delight จบการศึกษาระดับ high school ที่ Harrow International School ส่วนในระดับมหาวิทยาลัยนั้น เธอจบการศึกษาจาก The University of Nottingham ประเทศอังกฤษ ปรีดิ์อัญเริ่มสนใจกีฬาขี่ม้าตั้งแต่ ห้า ขวบ จากการที่เธอเบื่อที่ต้องไปนั่งรอพี่สาว เปรมอัดวรันพรการุญยธัชหัดขี่ม้า เธอก็เลยขอเรียนขี่ม้าด้วยคน ซึ่งเริ่มแรกพอได้เรียนเข้าจริงๆ ก็เกิดมีปัญหาเรื่องความกลัว เพราะตอนนั้นเธอตัวเล็กนิดเดียว แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ เธอก็โลดแล่นอยู่ในวงการขี่ม้ามานานกว่า ยี่สิบ ปี ช่วงนั้นปรีดิ์อัญหลงไหลในกีฬาขี่ม้ามาก ถึงกับขออนุญาตคุณแม่ drop การเรียนเอาไว้ก่อน และฝึกขี่ม้าแบบเต็มรูปแบบ เรียนกับครูต่างชาติต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศคนเดียว เคยรู้สึกท้อแท้มาก ถึงขนาดโทรหาคุณแม่ว่าขอกลับเมืองไทย แต่สุดท้ายเธอก็ผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาได้อีกครั้ง ชื่อของเธอกลายเป็นที่รู้จักของแฟนกีฬาชาวไทยมากขึ้น เมื่อในปี สองพันสิบแปด สามารถสร้างประวัติศาสตร์ กลายเป็นคนไทยคนแรกที่สามารถ qualify เข้าสู่การแข่งขัน World Equestrian Games สองพันสิบแปด หรือการแข่งขันขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางได้สำเร็จ ขณะเดียวกันปรีดิ์อัญประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายในกีฬาขี่ม้า แม้กระทั่งถ้วยพระราชทาน King's Cup ระดับบุคคลทั่วไป เธอก็คว้ามาครองได้ด้วยวัยเพียงแค่ สิบห้า ปี ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ปรีดิ์อัญนำม้าตัวใหม่อย่างดีไลลาไปใช้ลุยแข่งขันเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ที่สหพันธ์ขี่ม้านานาชาติกำหนดไว้ เพื่อเธอจะสามารถเลือกใช้ม้าในการแข่งขันรอบสุดท้ายได้สองตัว คือทีน่าและดีไลลา ทว่าในขณะที่เธอกำลังแข่งขันร่วมกับดีไลลาในการแข่งขันกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางระดับห้าดาวที่ประเทศกาตาร์เมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมากลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อดีไลลาเสียหลักขาทรุดก่อนกระโดดทำให้เตะเครื่องและล้มลง ส่งผลให้ปรีดิ์อัญร่วงจากม้า และได้รับบาดเจ็บข้อเท้าขวาหัก เช่นเดียวกับดีไลลาที่ขาหักเช่นกัน เพราะพยายามจะเบียดไม่ให้ทับหรือเตะเธอขณะที่เธอร่วงลงมาจากหลังม้า หลังจากนั้นปรีดิ์อัญถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ก่อนจะถูกส่งตัวมารักษาอาการบาดเจ็บที่ประเทศไทย ทว่าในส่วนของดีไลลาที่ขาขวาหักถือเป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงที่สุดของม้า ไม่มีทางรักษาให้หาย และหากปล่อยไว้จะทำให้ม้าทรมานกับอาการบาดเจ็บ สัตวแพทย์ประเมินอาการและขอความเห็นจากเจ้าของม้าเพื่อทำการพุทดาวดีไลลาให้จากไปอย่างสงบ การจากไปของดีไลลาทำให้นักขี่ม้าสาวไทย เสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้เป็นอย่างมาก ถือเป็นการสูญเสียและการบาดเจ็บที่หนักที่สุดนับตั้งแต่เล่นกีฬาขี่ม้ามากว่า ยี่สิบ ปี หลังจากอาการบาดเจ็บรุนแรงในครั้งนั้น ปัจจุบัน ปรีดิ์อัญก็ผ่านการทำกายภาพบำบัดที่การกีฬาแห่งประเทศไทย และหายบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อย และพร้อมเป็นตัวแทนประเทศไทย เพื่อไปลุยมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสอย่างแน่นอน แฟนกีฬาชาวไทยก็ต้องส่งแรงใจ เอาใจช่วยลุ้นให้เธอทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด